สวัสดีครับ ผมปีกจากร้าน Wrap Garage นะครับ ร้าน Wrap Garage เป็นศูนย์บริการติดตั้งฟิล์มสีและฟิล์มใสกันรอยรถยนต์ทุกชนิดครบวงจรนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมการสาธิตการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ ว่าจะปกป้องตัวถังสีรถได้มากน้อยขนาดไหน เรามาชมกันครับ ฟิล์มที่เราจะมาทดลองวันนี้นะครับ เป็นฟิล์มของแบรนด์ stek นะครับ เป็นแบรนด์นำเข้าจากอเมริกานะครับ ความหนาของฟิล์มตัวนี้ที่ สองร้อยแปด ไมครอนนะครับ เป็นเนื้อฟิล์มเกรด พี ยู เกรดสูงสุดนะครับ ฟิล์มตัวนี้นะครับอายุการใช้งานโดยประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ คุณสมบัติของฟิล์มตัวนี้นะครับ จะไม่ทิ้งคราบกาวตอนลอกออกนะครับ และจะไม่ทำลายสีรถ อีกแม้กระทั่งยังเพิ่มความเงาให้กับตัวรถนะครับ ปกป้องจากคราบขี้นก และยางมะตอยได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งฟิล์มตัวนี้มีคุณสมบัติที่เรียกได้ว่า hydrophobic ซึ่งทำให้น้ำไม่เกาะและไหลผ่านได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมการสาธิตกันครับ ครับเราได้เตรียมอุปกรณ์มาทดสอบบนผิวฟิล์มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ ไม่ว่าจะเป็นหิน ทราย ไขควงปากกาเมจิก หรือแม้กระทั่งแปรงลวดทองเหลืองนะครับ เรามาชมกันครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราได้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยบริเวณฝั่งขวาเราได้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยบริเวณนี้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเราไม่ได้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ เรามาดูกันว่าฟิล์มใสกันรอยจะปกป้องตัวสีรถได้มากน้อยขนาดไหน เรามาชมกันครับ ครับ เรามาเริ่มการทดสอบแรกกันนะครับ โดยการใช้ปากกาเมจิกเขียนไปบนผิวฟิล์มนะครับ แล้วลองใช้ผ้าสะอาดเช็ดออกดูนะครับ จากนั้นลองใช้น้ำแอลกอฮอล์ฉีดหรือลบออกดูนะครับครับจะเห็นได้ว่าร่องรอยหายไปนะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้ ครับต่อมาเรามาลองทดสอบใช้แปรงลวดทองเหลืองขัดบนผิวฟิล์มที่ติดฟิล์มใสกันรอยนะครับหลังจากที่เราได้ขีดข่วนบนพื้นผิวฟิล์มไปนะครับ จะมีร่องรอยขนแมวบริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งฟิล์มตัวนี้มีคุณสมบัติฟื้นฟูตัวเองหรือหรือเรียกได้ว่า self healing นะครับ เรามาชมกันครับ ครับต่อมาเรามาทดสอบด้วยการใช้ทรายและใช้หิน ถูไว้บนผิวฟิล์มดูนะครับ เพียงใช้น้ำแอลกอฮอล์ฉีดนะครับ หรือใช้น้ำเปล่าสะอาด ฉีดและเช็ดออก เพียงเท่านี้ฟิล์มก็จะกลับมาเงาเหมือนเดิมนะครับ ครับแล้วเราจะมาใช้ไขควงลองถูบนผิวฟิล์มดูนะครับ ครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าหลังจากที่เราได้ใช้ไขควงถูบนผิวฟิล์มบริเวณนี้นะครับจะมีร่องรอยอยู่พอสมควรนะครับเราลองมาใช้ไดร์ร้อนเป่าดูนะครับว่าร่องรอยพวกนี้จะหายไปหรือไม่ครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับฟิล์มก็จะกลับมาเงาเหมือนเดิมนะครับ ครับหลังจากการทดสอบไปนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าบนผิวฟิล์มจะมีร่องรอยขีดข่วนและมีรอยที่ลึกเป็นพิเศษที่เกิดจากหินนะครับซึ่งทำให้ผิวฟิล์มตรงนี้เปิดออกมานะครับเรามาชมกันครับว่าหลังจากเราลอกฟิล์มใสตัวนี้ออกแล้ว ร่องรอยพวกนี้จะทะลุไปถึง สีรถหรือไม่เรามาชมกันครับ ครับหลังจากที่เราได้ลอกฟิล์มใสกันรอยออกนะครับแล้วก็ใช้น้ำสะอาด ฉีดแล้วใช้ผ้า เช็ดออกนะครับ กล้องลองซูมดูนะครับ จะเห็นได้ว่าร่องรอยที่เราทดสอบไม่ทะลุ ถึงตัวสีรถมาเลยนะครับ ซึ่งการทดสอบนี้จะเห็นได้ว่าการติดฟิล์มใสกันรอยเป็นประโยชน์ต่อรถของท่าน มากน้อยเพียงไหน ครับจากการทดสอบที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับเราได้ใช้อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นปากกาเมจิก หินทราย ไขควงแปรงรูดทองเหลืองนะครับทำการขีดข่วนบนผิวฟิล์ม และได้ลอกฟิล์มใสกันรอยออกมาแล้ว จะเห็นได้ว่าร่องรอยเหล่านั้นไม่ทะลุไปถึงตัวถังรถนะครับทำให้เห็นได้ว่าฟิล์มตัวนี้ปกป้อง ผิวสีรถของท่านได้มากน้อยขนาดไหนหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ของท่านในการตัดสินใจเลือกสิ่งดีที่สุดในการปกป้องผิวสีรถของท่านนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยประการใดสามารถติดต่อหรือถามรายละเอียดได้ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ผมปีจากร้าน Wrap Garage ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ